ผงถ่านเผาและปุ๋ยน้ำถ่านเผาค่ะ จะมาช่วยเรื่องการแตกใบใหม่มาค่ะทำให้พืชโตไวค่ะ และยังมาบำรุงดินค่ะ ไล่แมลงค่ะ ทำให้ต้นผลไม้ต่างๆ มีต้นที่แข็งแรงค่ะทุกคน ผงถ่านเผาค่ะจะมีประโยชน์หลายอย่างเลยค่ะ วันนี้เราใช้แค่เพียง1ช้อนค่ะ จะมาบำรุงดินและบำรุงต้นพืชให้โตไวค่ะทุกคน และยังไล่แมลงค่ะ สูตรนี้เราใช้1ช้อนค่ะ เราก็คนถ่านเผาของเราให้เข้ากันค่ะ ให้เขาละลายกับน้ำให้เป็นเนื้อเดียวกันค่ะทุกคน เห็นสีดำๆของถ่านเผาแต่เขามีประโยชน์มากมายค่ะ เขามีกำมะถันค่ะ จะมาช่วยเร่งในการเจริญเติบโตค่ะทุกคน เราสามารถใส่ส่วนผสมอื่นได้ค่ะ ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้ดีขึ้นค่ะ เราก็ใช้ผงชูรส1ช้อนโต๊ะค่ะ และเครื่องดื่มชูกำลัง2ฝาค่ะ จะมาช่วยกระตุ้นในการแตกใบใหม่ และทำให้ต้นพืชงามค่ะทุกคน เราก็มาคนสัดส่วนที่เราผสมให้เข้ากันอีกทีค่ะ และเราค่อยนำไปใส่ภาชนะในน้ำค่ะ ส่วนน้ำในกระป๋องที่เราใส่ไปเราใช้น้ำ10 ลิตรค่ะทุกคน ค่ะ เราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปรดต้นพืชและบำรุงดินค่ะทุกคน ต้นพีนัทบัตเตอร์ค่ะ เป็นผลไม้ที่มีประโยชน์มากค่ะ เป็นผลไม้เพื่อสุขภาพค่ะ เราก็ซื้อมาต้นละ100ค่ะ เรานำมาปลูก เราปลูกได้1เดือนไปแล้วค่ะ เราก็นำสารอาหารมาบำรุงดิน และบำรุงเร่งการเจริญเติบโต เร่งการแตกใบใหม่มาค่ะทุกคน เราก็ลดลงไปเลยค่ะ ถ้าดินดี พืชผักและผลไม้ต่างๆของเราจะต้นโตไวค่ะ และงามเร็วค่ะทุกคน ต้นมะนาวค่ะ เรามารดเพื่อบำรุงดิน และเร่งการเจริญเติบโต เร่งการแตกใบใหม่มาค่ะ ส่วนส้มโอที่เราปลูกไปไม่นานค่ะ เริ่มมีแมลงมากัดกินค่ะ เราก็นำมาลดค่ะ เป็นปุ๋ยทางดินค่ะ ช่วยไล่แมลงค่ะ ค่ะ เราก็ลดไปค่ะ สูตรนี้ช่วยทั้งบำรุงดิน ปรับสภาพดิน และช่วยเร่งในการแตกใบใหม่มาค่ะ ทำให้ต้นพืชต่างๆของเราโตไวค่ะทุกคน ค่ะสูตรจากธรรมชาติที่เราทำใช้บ่อยมากค่ะทุกคน ต้นมะเขือเปราะค่ะ เราก็นำมารดให้เขาค่ะ เร่งในการเจริญเติบโตและป้องกันแมลงต่างๆมากัดกินค่ะ ฟักทองค่ะ เป็นพืชเถาค่ะ เราก็นำมารดค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะมีพวกแมลงเต่าค่ะ ชอบมาขึ้นต้นฟักทองของเรา เราก็นำมารดค่ะ ส่วนต้นมะม่วงค่ะ ต้นมะม่วงเราก็รดให้เขาค่ะ เราลดลงดินค่ะ เพื่อปรับสภาพดินทำให้ดินร่วนซุยค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆค่ะ สูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆค่ะ แค่ใช้ผงถ่าน 1 ช้อนโต๊ะ เครื่องดื่มชูกำลัง 2 ฝาค่ะ และผงชูรส 1 ช้อนโต๊ะค่ะ แค่นี้เรานำไปรดพืชผักต่างๆ และต้นไม้ผลไม้เขาจะดินดี ต้นงาม ขอบคุณทุกคนที่มารับชมคลิปนี้ค่ะ